คุณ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 ซับว่าผมผมเอาชานมไข่มุกให้คุณกินนั้นแล้วก็เลิกเลิกออกเอาเอาไป
เถื่อนเกิน
ไปกิน โอ้ย
ได้คลิปแล้วโนเอลเราได้คลิปแล้ว โนเอลเราได้คลิป โนเอล เราได้คลิปแล้ว
ล้านวิว
สองล้านวิวสองล้านวิว สองล้านวิวสองล้านวิว
เต้นนั่น
ท่านหญิงครับข้า
เป็นผู้ชาย
คุณเป็นผู้ชาย
อ๋อ
คุณผู้ชาย
อันนี้ตัวผู้ชายเหรอ
วัดปีมึงเปิดพุทธผู้หญิงเปิดหน้าอกขนาดเนี่ย
อันนี้คือผู้ชายเหรอ What the hell งั้นงั้นงั้นโนเอลนะ
ถ้าเจอเวนตี้เข้าไปน่าจะบอกว่าผู้หญิงแน่เลย
มองผ่านๆไม่ได้เลยใช่ไหม
กับดักมันเยอะ
ฉันก็คิดว่าผู้หญิงเหมือนกันก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันเปิดอกวะอ้าวเหี้ยผู้ชายก็ว่าอยู่
มันไม่มีทางดูเลยเว้ยนอกจากต้องมีหน้าอกใช่
ไง
เหตุเกณฑ์ของอาร์ต
มีหน้าอกก็คือ
อันไหนมีหน้าอกคือผู้หญิงหมดเลยถ้าเกิดไม่มีก็คือผู้ชาย
โอเคโอเค
ไม่มีถ้า
นายท่านครับนายท่านครับ
โอเคเราเป็นผู้ชายโอเคไหม
นายท่าน
เป็นผู้ชาย
นายท่านครับ ทะเลทรายที่นี่มันร้อนที่ทะเลทรายที่นี่มันร้อนมากเลยข้าต้องข้าขอน้ำกินหน่อย
นี่ไง กินน้ำลายตัวเองได้ไหมอ่ะ
ขอแห้ง
เออกินอยู่
น้ำลายอ่ะน้ำลายอ่ะมี
กินไงกินน้ำลายไงเออน้ำลายมีกินอยู่ไหมเหรอน้ำลาย
ทุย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 
เดินไปหน่อยก็มีเนี่ยน้ำเนี่ย
ปะไหนหิวหิวน้ำ
กินดิ
เนี่ยโอเอซิส
หิวน้ำ หิวน้ำ โอเอซิส โอเอซิส
ซี่น้ำแข็ง
โอโอเอซิส โอเอซิส โอเอซิส คุณจะนอน
บอกแล้วชานนท์ผมบอกแล้วเป็นภาพลวงตาคุณชานนท์ไม่เชื่อผมว่าคุณภาพลวงตา
คุณชานนท์คุณชานนท์คุณมี full body อ่ะคุณคุณคุณเอาเอาเอาสองมือกล่องกล่องน้ำใส่ปากผมหน่อย โนเอลก็ได้ ไหนกล่องน้ำใส่ปากหน่อยหิวน้ำจะตายแล้ว
ตอนแรกเราก็
สงกรานต์บ้านเรา
สงกรานต์บ้านเรา
สงสารเขาเดินมาอยู่น้ำมันกลายเป็นแบบนี้
น้ำไม่เป็นน้ำเป็นของแข็ง
น้ำเป็นของแข็ง
เฮ้ยตอนแรกอะเราก็อุตส่าห์บอกว่าเอ้ยทำไมน้ำมันลึกจังวะเงี้ยว่าอ๋อ
แล้วก็เตรียมกระโดด
ว่าแต่ว่า
นี่แหละวิชาตัวเบา
ว่าแต่ว่าแต่ว่าเมืองนี้ข้าไม่เคยมาเลยอ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างที่จะมีอาหารกินหรือว่าที่พัก
มีทรายแล้วก็มีทรายแล้วก็มีทรายแล้วก็มีทราย
ค่ะค่ะก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับท่าน
ไปกินทรายไหมไปกินทราย
ท่านชานนท์
กินทรายอร่อยมาก
ท่านชานนท์
ยายาแถวนี้มีต้นมะพร้าวอยู่ แถวนี้มีต้นมะพร้าวอยู่
โอ้โหแดดร้อนมาก แดดร้อนมากเลย
อาร์ตแทะต้นมะพร้าวกับเราไหม
ไม่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟันเราหลุด
Nope.
เราแทะไม่ได้เดี๋ยวฟันเราหลุด
กินทรายฟันหลุดกว่าล่ะ
โอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ
เฮ้ยอีมีประตูด้วย ประตูด้วยอ่ะโนเอล
โอ้
ประตูเป็นทราย
จมอ่ะ ไหน
ประตูเป็นทราย
อีมีประตูด้วย
High technology
เป็นทรายไง
High technology ไงประเทศอียิปต์
อุ้ยมีกับดักด้วยอ่ะ
เอ้า เอ้าผ่านได้เหรอ
เอ้า easy easy เลยเดินผ่านอ่ะ
อ๋อมันเป็นกระจกมันเป็นกระจกมันเป็นกระจกมันน้ำมันน้ำเมื่อกี้ มันเป็นกระจกมันน้ำเมื่อกี้ อันนี้เทพเทพองค์นี้ชื่ออะไร อนุบิส เทพอนุบิสหรือเทพลา
อันนี้
เจ้ามีตาหาดูมีแววไม่อ่านสิ
ลืมแล้วอ่ะ
อ่านสิ
อ่านว่าอะไร <laughs> มันมี มันเป็นตัวหนังสือที่อ่านยากมาก โอชิริสอันนี้โอชิริสแน่นอน
เขาเรียกว่าพาโลจ้ะ
Scarlet King Scarlet King
Scarlet King เอส ซี อี อะไรนี่ก็มา
นึกว่าโอชิริส
โอซิริสโอซิริสเป็นเทพนะอาร์ต
เราเราให้เลยพันหนึ่งเราให้เลยพร้อมโอนพันหนึ่งใครอ่านกำแพงออก
เขาบอกว่าโอซิริสเป็นฟาโรห์องค์แรกของอียิปต์ไม่ใช่หรอ เป็นเทพที่
แล้วจะจะรู้ไหมนี่ใครอ่ะฉันไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์มาได้เฮ้ย
ไงวาร์ปมาปะเนี่ยงง
กูวาร์ปมา
คุณซัมโบ้
แว่นดำทำทรงเท่ไหม
คาโอรุ
อืม
คุณซัมโบ้
แว่นดำทำทรง
คุณซัมโบ้มามาลอง
ซัมโบ้
ตากแดดมาขนาดนี้กินน้ำก่อนไหม
ไหน
น้ำลายฮะกินก่อนไหมฮะกินน้ำน้ำลายฮะ
ไหนไหน
โอ้โห
อยากได้น้ำจังเลย
เขือไม่ได้เลย ใจเย็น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 
ไหนน้ำ
นะใจเย็นนะ น้ำน้ำลายน้ำลายคุณไงกินไปเลย
ใจโตเต้
อะไรวะ กินน้ำก็ไม่ได้กิน
น้ำน้ำนี้อร่อยสุดเลย น้ำอะไรน้ำนี้อร่อยสุดเลยใช่ไหมซัมโบ
คุณคุณคุณซัมโบผมผมเอาชานมไข่มุกให้คุณกินนั้นแล้วก็เลิกเลิกออกเอาเอาไป
เถื่อนเกิน
ไปกิน โอ้ย
ได้คลิปแล้วโนเอลเราได้คลิปแล้ว โนเอลเราได้คลิป โนเอล เราได้คลิปแล้ว
ล้านวิว
สองล้านวิวสองล้านวิว สองล้านวิวสองล้านวิว
ล้านวิวเลย
สองล้านวิว
ว้าวถ้าได้ถ้าถ้า ถ้าได้สองล้านวิวจริงเราได้คอมใหม่เลยนะ สามหมื่น
เออจริงๆ
สามหมื่นสี่หมื่น
ถ้าเกิดได้สองล้านวิวนี่ได้คอมใหม่นะ
โอเค
คอนเทนต์ไงนักสร้างคอนเทนต์
นักสร้างคอนเทนต์
แต่ว่าอาร์ตใส่เพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า
มีปลาได้เหรอ
เอามามามาย่าไปย่ามามา
ไม่ปลาอวตาร
อ๋อปลาอวตาร
ของเล่นเยอะเลย
นี่ไง
เอามา
ไอ้แซลมอน
เอามาใส่ปากแล้วหน่อย
แซลมอนหรือซาบะ
แซลมอน
ใส่ปากแล้วหน่อย
ซาบะซาบะอันเนี้ยอันเนี้ย
เหมือนซาบะเลย
โอ้โหก้างติดคอก้างติดคอ
เฮ้ยเดี๋ยวล้างคอให้
ล้างคอไหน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 
ล้างคอให้ล้างคอให้
โอ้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 ล้างคอ
Nope
ถึงพลิกถึงขิงมากเลย
ต้องไปมีวิชาเดินบนน้ำอีกแล้ว
โอ้ยนี่นางเงือก
มีหมาด้วย
เนยเนยก็จ้องแต่จะเนยก็จ้องแต่จะจับอย่างเดียวเลย
เอาเอาเอา
เพราะฉะนั้นเขาเล่นกันใหญ่เลยเขาเล่นกันใหญ่เลย
ไอ้เครื่องแรงเกิน
เนยเนยเอลเนยเอลต้องไปโหลดแอปนี้มาแล้ว
ขนาดนี้
เพราะฉะนั้นมันชื่อแอปอะไรนะ
โอ วี ไอ้เหี้ย
ดีมั้ง
โอ วี อาร์ ไหม
โอ วี อาร์ แอป โอ วี อาร์ อยู่ในไหนมันอยู่ใน Steam ใช่ไหม
Steam Steam ของฟรี
Steam โหลดฟรี
โหลดฟรี
เราต้องเราต้องไปสู้กับเราต้องไปสู้กับเขา
ใช่ใช่ต้องลอยสู้กับเขา
อะไรไม่ได้จับนม
That is too much sus.
ต้มสิง
Suck it you bitch.
เขากินไอติมเขากินไอติมเมื่อกี้
ไอติมไอติมทำไมบันไดมันขั้น
โอ้โหห้อง
เอ่อไม่ไม่ทราบว่า
ด่วนเลยอะ
ไม่ทราบว่าที่พักนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองแสนห้าค่ะ
สองแสนห้า
ประตูก็ไม่มี
สองแสนห้าคืนละสองแสนห้า
พี่ผายเลย
ก็ไม่มี
ห้องน้ำอ่ะ
ไหนขอดูห้องน้ำหน่อย
ไอ้เหี้ยห้องน้ำ
ขี้แล้วลาดแล้วลาดยังไงอ่ะ
ได้เวลาขี้แล้ว
ขี้แล้วลาดไงอ่ะ
สภาพ
มีฉลามด้วย
มันปลาฉลามติดบักปลาฉลามติดบัก
ฉลามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชานนท์เราคิดเองหรือเปล่าทำไมนมมันมันไร้แรงโน้มถ่วงแบบนั้นวะ
ไหน
เออทำไมลุงมันไล่
โอ้
ไม่มีตัว
ถ่วงเลยดู
ทำไมมันดุกดิกน่ารักจังเลยวะ
มันหมุนได้
ยังเด้งอยู่
นมนมมันไร้แรงโน้มถ่วงมากดู
ดุกดิกน่ารักมากเลย
โอ้จมจม
เออมีคนจมน้ำมีคนจมน้ำ
โอ้จมแล้ว
มีคนจมน้ำช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ตายโอ้ตายแล้วขึ้นสวรรค์แล้ว
เหยียบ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 
ขึ้นสวรรค์เลย
โอ้โหโคตรเอา
ซี พี อาร์ ละ
โอ้ my god
อย่าลืมพาสปอร์ตนอนนะผม ซี พี อาร์ ให้มา
นอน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 
กูต้องนอนใช่ไหมเนี่ย
นอนนอนนอน
เสียงเพื่อนเก้าอี้
อันนี้คืออันนี้คือทำเป็นไมโครนะ
เสียงเล่นเก้าอี้
ขาดอากาศมึงห้ามให้ผู้หญิงนมโตมาทำ ซี พี อาร์ มือเด็ดขาดไม่นั้นมึงหายใจไม่ออกชัวร์
ซี พี อาร์ ต้องมาละเอามา ซี พี อาร์
คุณชนนท์คุณชนนท์คุณชนนท์
อย่างแรกแม่งนมเต็ม
น้ำน้ำทะลักยัง
ผมช่วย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 
You maybe have full body tracking but just don't get too excited.
เนี่ยตัวกูเท่ไหม
เท่เท่เท่
กูว่ากูยืนตรงอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูกลายเป็นไมเคิลไปแล้ว
Somebody's watching me
ดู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 มันยืน
มีมเลยเป็นมี
Maniac maniac on the floor
หันไปทางนี้แหละ
อ่ะ
กูว่าจะดูสีหน้านางแล้วนางอยากวาด I think she clearly wants it.
Michael Michael.
โคตรเท่เลยวะโคตรเท่
เสียเวลากูคาริเดตอีก เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มา มันคาราคอปเตอร์ โอ้ยเวียนหัวเว้ย